ทำด้วยหัวใจ และความรู้สึก ที่ความรักคอยสั่งสวัสดีค่ะสวัสดี FC คุยเรื่องดาวข้าวเรื่องดาวชาวราศี อะไรราศีกุมแล้ว ไม่อยากจะพูดถึงราศีกุมเลยเดือนเนี้ย ครึ่งปีหลังเนี่ยราศีที่ดีๆก็มีหลายราศีนะกุมก็เป็นหนึ่งในราศีนั้นที่ดีนะคะ FC คุยเรื่องดาวข้าวเรื่องดาวชาวราศีกุม เราเป็นมนุษย์นะเป็นไหม พี่เปิดมาด้วยเพลงของคุณหมายเจริญปุระเนี่ย ทำด้วยหัวใจและความรู้สึกคนเราอะรักมากก็ทำด้วยหัวใจและความรู้สึก แค้นมากก็ทำด้วยหัวใจและความรู้สึกเกลียดมากก็ทำด้วยหัวใจและความรู้สึกจริงหรือเปล่า ใช่ไหมแต่เราต้องมีสตินะอะไรที่มันเป็นโทษกับตัวเราเองเนี่ยเราก็อย่าไปทำนะ แม้จะทำด้วยหัวใจก็ตาม <laughs> ไม่ใช่เรื่องดีนะคะโอเค เดือนนี้มีดาวย้ายหลายดวงเลยล่ะดูซิว่าย้ายแล้วมันจะดีสำหรับชาวราศีกุมไหมนะคะ พุธมรณะสุภะ ปุตตะปุตตะในวันที่19กรกฎาคมและเดินถอยหลังเป็นเกษตรใครที่แต่งงานช่วงนี้อยากมีลูกอาจจะยากสักหน่อยนะคะต้องระวัง โรคประจำตัวจะถามหานะคะแล้วก็ระวังบุตรธิดา เจ็บป่วยต้องระวังเรื่องสุขภาพของลูกเต้าเนาะหรือ คนในอานัตนะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ พอมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้ สมองแล่นแล้วก็อยากจะทำเพราะว่ามีดาวเกตเข้ามารวมอยู่กับดาวพุธ นะเขาย้ายในวันเดียวกันแล้วก็อยู่ในภพเจอกันด้วยไงมันก็จะเร่งให้ความคิดของคุณเนี่ยทะยาน ก็แต่ว่าพุธเขาเป็นเกษตรก็จริงอยู่แต่มันมีลักษณะการเดินถอยหลังด้วยก็คือคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วเสียเร็วนะคะก็ต้องระวังให้มากอาทิตย์ปัตตนิอาลิเป็นมหาจักรและคู่มาเป็นศัตรูคู่ตรงนี้อาจจะเป็นคู่สัญญาหรือบางทีอาจจะมีความคิดความอ่านไม่เข้าใจกันกับคู่รักคู่ครองคนในครอบครัวก็ได้หรือบางคนเนี่ยที่เป็นโสดกว่าจะมีคู่ได้ก็มีอุปสรรคขวากหนามใหญ่โตความรักสร้างปัญหาคนรักสร้างปัญหาบางทีสองคนร่วมกันเป็นหนี้หลังจากแต่งงานแล้วนี่อาทิตย์ในลักษณะนี้แล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตนะหมายความว่าเป็นหนี้เป็นใหญ่เป็นโตเพราะว่ามันเป็นมหาจักร มหาจักรปัตตนิอาลินะดาวศุกร์สุภะพันธุ นะพันธุเขาเรียก เจริญในอสังหาริมทรัพย์ร่ำรวยครอบครัวดียิ่งมั่นคงแข็งแรงในทรัพย์สินมีอุดมการณ์แน่วแน่เป็นคนรักษาสัญญาเป็นคนที่ถ้าทำอะไรก็ตามแล้วจะต้องทำให้เสร็จสิ้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะ อังคารได้มหาจักรสัมพันธ์กับกัมมะปัตตนิสาชาปัตตนิก็จะทำงาน ในที่ของคู่ครองหรือช่วงนี้คุณอาจจะไปไหนกับคู่ครองบ่อย นะอาจจะไปเจอกับเพื่อนของคู่ครองบ่อยอาจจะไปในที่งานคู่ครองบ่อยอาจจะไปเจอกับเพื่อนร่วมงานของคู่ครองบ่อยนะคะมีเพื่อนเป็นเพศตรงข้ามเยอะมีเพื่อนแนะนำคู่มาให้สำหรับคนโสดหรือจะไปเจอคู่ในงานสังคมที่คุณจะไปออก นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะศุกร์ที่เข้าในภพ พันธุในวันที่2กรกฎาคมเนี่ยสุภาได้เกษตรยัง การงานมั่นคงครอบครัวมีความสุข อาทิตย์ที่เข้าในภพอริปัตตนิเขาเรียก อาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เขาเรียกแพ้จันทร์ดวงแพ้จันทร์ในกรกฎนะเพราะกรกฎอ่ะ เจ้าเรือนเขาเป็นดาวจันทร์นะคะได้ครึ่งเสียครึ่งคู่สัญญาที่เคยมีปัญหาคุณก็จะเคลียร์ได้ในช่วงนี้คนโสดอาจได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนมีครอบครัวอย่าใจร้อนตามดวงดาวไปนะคะเพราะเกตมันมาเร่งอยู่นะพุธกับเกตเข้าในภพปุตตะถอยหลังมาได้เกษตรและขยันหาโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา วุ่นวายเร่งรีบนะ แต่ว่ายังโชคดีมีดาวพฤหัสช่วยส่งเสริมทำให้การเงินพลิกฟื้นขอเพียงอย่างเดียวคุณอย่าร้อนรนเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์เลื่อยไปจะทำให้เสียหาย อังคารเข้ามรณะสัมพันธ์กัมมะสาชะคุณจะได้จบโปรเจกต์เก่าและเริ่มโปรเจกต์ใหม่ และใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะประมูลงานยากๆได้หรือแข่งแล้วได้แบบหืดขึ้นคอแต่ได้แล้วผลตอบแทนสูงมากนะ ดาวศุกร์ได้ เข้าในภพปุตตะสัมพันธ์สุภาพันธุเนี่ยแล้วเสิร์ชในตำแหน่งที่ดี เตือนเรื่องเดียวคือขอให้รอบคอบอย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมอย่าใจใหญ่ใจโตและต้องระวังช่วงที่อังคารกับ ราหูเล็งกันนะคะเพราะว่าอังคารเนี่ย มาจาก เข้าภพมรณะนะแล้วมาจากกัมมะกับสาชะด้วยก็คือมา ถ้าเป็นงาน ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานถ้าเป็นงานต่างประเทศก็อาจจะดี ลมเขาเรียกอะไรลมพาหวนไปเลยสูงขึ้นไปเลยแต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่า มันมาจากคำว่ามรณะด้วยเราก็ไม่ประมาทนะคะสรุปว่าชาวกุมเดือนนี้งานโปรเจกต์ใหม่ใหญ่กว่าเดิมเข้ามานะเข้ามาเพียงแต่ว่าคุณอย่าประมาทและใจร้อนเท่านั้นเองทุกอย่างราบรื่นและเป็นไปได้สวยเลยนะคะขอให้โชคดีนะคะขอบคุณที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พูดเร็วเห็นไหม